ก็ไม่ได้อาบน้ำมาร้อยชาติเลยเพื่อน
What the fuck ไม่ได้นะมันร้อยชาติแล้วเหรอ
มา คอยเริ่มอัดเลยพูด เริ่มอัดเลยอัดตูดไอ้คุณก่อนตอนนี้ค่อย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้เหี้ยใจเย็น
ไอ้ทักข้างล่างชิ้นส่วนข้างล่างนะไอ้กูมึงอยู่ข้างบน
ใจเย็น
ปั่นไฟไป
อืมโอเคกูเข้าใจแต่
อืม
ค่อยพูดทีหลัง
ค่อยพูดทีหลัง
แต่ถ้ามึงเริ่มมึงเริ่มอัดมึงบอกด้วยนะไม่งั้นกูพูด
ไม่ไม่ไม่ไรกูอัดนานละ
เอา ไอ้สัส
ไอ้มาสี่คน
มองโกไอ้เหี้ยพวก
โอเค แมปยังไม่โหลดแต่กูวิ่งออกหาก่อนนะ
เงียบ
มึงมึงอาจจะดูอ่ามึงอาจจะเห็นกูช็อตๆนะนะช่วงนี้กูเบียว
แป๊บนึงกูลดเสียงก่อนกูลดเสียงก่อนก่อนหูกูจะแตก
จริงเหรอ
เออ
โอ้โห เน็ตกากเลยเนี่ยดูดเน็ตชิบหาย
ไอ้กุญกุญแจอยู่ไหน กุญแจปกติมันอยู่นี่ไม่ใช่เหรอเราหายไปไหนวะ
ดูดเน็ตชิบหายเนี่ยน่ากลัวชิบหาย
ดูดกู
เหมือนเดิม
ปล่อยให้ทุกคนตาย
อันนี้กูเจอกุญแจละเอากุญแจย้ายมาอยู่นี่
ทำไมมันดูกล้องไม่ได้อ๋อ
ห้องน้ำอยู่นะ
อยู่ห้องน้ำไม่อะไร
ไอ้เหี้ย
ไม่อะไรกูเดินอ้อม
อย่างไรก็ตาม ขอให้โชคดีสนุกกับ
แล้วเพื่อนนั่งเดินไปไหนนะ
มัน ลดเสียง
อยู่ตรงห้องปั่นไฟ
บนห้องปั่น
ข้างๆห้องปั่นไฟ
ข้างๆห้องปั่น โอเค
เอาตกใจ
เอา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 กุญแจต่างคนต่างเห็นหน่อยเหี้ยเรากูกูเพื่อนกูเก็บมาแล้วเนี่ย อ่ะนี่กูเจอส่วนหัวละกูเจอกูเจอส่วนหัวก็อดซิลล่าละไอ้เหี้ยง่ายจังวะ
มันกีฬาสอง เนี่ยที่กูหาไอ้เหี้ยแล้วปล่อยกูจะเจอไอ้เหี้ยนะเอาไปประกอบกันเลยไหมนะ
เออไปประกอบ
ของบางกีฬาจะมาไอ้กีฬาจะมา
แต่แต่มันแต่มันต้องหาส่วนอื่นมาใส่อีกอะ
กูเสียวอยู่ข้างข้างข้างอ่ะข้างข้างกับไอ้ทักตกใจหมดไอ้เหี้ย
<laughs>
ใจหมด
มาห้องซ้ายมาห้องซ้ายมาห้องซ้ายโอเค มาห้องซ้าย
โอเคเดี๋ยว
Let's again กูไปสู่ห้องใต้ดิน <laughs> ห้องใต้ดินโอ้ยเหี้ยแล้วอยู่นี่เลยอยู่นี่เลยอยู่นี่เลย ไอ้โยน พ่อตายเลยเหี้ยอยู่นั่นได้ไงวะ
ก็ที่ล่าวะนะ ไอ้เหี้ยมันเลย ไอ้สัตว์ มันหน้าตาแบบนั้นอ่ะ
เออใช่เอง
หน้าตาคนทุเรศเลย หน้าตาคนทุเรศ
<laughs> มึงไปดูมึงไปดูหุ่นก็อดซิลล่าในห้องอ่ะมึงมึงไปดูมันจะได้รู้ชิ้นที่ทุเรศกว่าเป็นไง
มัน
โอ้โอ้โอ้เฮีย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 ชิบหายเฮียเฮียพ่อตายเฮีย
ไม่รักกูปิดกูขังกูใครวะ มึงขังกูกับก็อดซิลล่าทิ้งไว้อะ
ฮะเดี๋ยวมันมีมากกว่าหนึ่งตัวเหรอแองกิลัสมีมากกว่าหนึ่งตัวเหรอ
แล้วเปิดตู้ให้หน่อย
เรื่องโดนติดอยู่
ไปแล้ว
ไอ้กุล
ไอ้นะเปิดตู้ฝั่งนี้หน่อย
ไอ้ ไม่กูอยู่ชั้นล่างกูอยู่ชั้นล่างไอ้เหี้ย
เร็วๆ
มันติดอยู่มันติดอยู่มันติดอยู่
ไม่ไอ้ไอ้กุลไอ้กุลไอ้กุลแองกิลัสมีมากกว่าหนึ่งตัวไอ้ไอ้กุล
ไอ้เหี้ยใคร
ไอ้กุลแองกิ
ไม่รู้
ไอ้เหี้ยมึง
ไม่ไม่ใช่ไม่มีมากกว่าหนึ่งตัวตอน
ไม่เมื่อกี้มันไล่หลังกูอยู่แล้วทีนี้พอพอกูหนีมันพ้นใช่ไหมมันโผล่มาอยู่ข้างหน้ากูมันโผล่มาอยู่ข้างหน้ากูตอนนั้นที่มันไล่หลังกูอยู่เมื่อกี้ ตีสาม
มันอยู่ฝั่งนี้มันมันอยู่ฝั่งนี้
เปิดหาพ่อมึงอะเปิดหาพ่อมึงอะ
กูขอเปิดตัวทีว่ากูขอเปิดจีน
เพื่อนเพื่อนเพื่อนจะซัดหน้ามึงไอ้เหี้ยจะซัดหน้า
กูเปิดเปิดไอ้เหี้ย
อ่ะอันอันนี้ไอ้กุลไม่ได้เผลอเปิดอันนี้อันนี้ไอ้กุลไม่ได้เผลอเปิดแม่งจงใจ
เดี๋ยวขออีกที
ลงแม่งอะไรเหี้ยน่ากลัว
ลงข้าง
น่ากลัวครับมึง
เห็นมึงบอกว่ามึงกลัวผีไงเห็นมึงบอกว่ามึงไม่กลัวผีไงไอ้เหี้ย
ก็กลัวเหมือนกันว่ากูเป็นคนเนี่ย
ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคนฉัน
ไงมัน
ฉันรักฉันกลัวปิน
พ่อไงคุณ นี้กับ เห็นไหมคุณ เดินผ่าน เป็นตูดไอ้ ตูดกูที่ล่างก็
What the fuck มันพูดอะไรออกมาเมื่อกี้
กด
เฮ้ยอย่าปิดปิดปิด
ไหม
มันเปิดประตูเป็นมันเปิดประตูเป็นไอ้เหี้ยมันเปิดประตูได้ แองกีรัสมันเปิดประตูได้แองกีรัสมันเปิดประตูเป็น
กอริลลาก็เปิดประตูเป็นนะ
ไอ้
มันก็เป็นมนุษย์นะเว้ย ได้ยินเสียงกลาง
กูไม่เคยกลัวอะไรขนาดนี้มาก่อนเลย ไอ้เหี้ยเกม The Mimic เกมผีไหนไม่ไม่เคยทำให้กูกลัวได้ขนาดนี้มาก่อนเลยยังเป็นเกมเหี้ยนี่ The Mimic กูเล่นผ่านเกือบทุก chapter นะแต่เกมเหี้ยนี่ไม่เคยทำให้กูกลัวกลัวอะไรขนาดนี้มาก่อนเลยเหี้ย ไอ้กุลไอ้กุลมันไม่รู้ว่าซ้าย
ได้ยินเสีย
Hello เพื่อน สวัสดี เมื่อกี้อะไร เมื่อเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นไม่ใครมันโดน Slender Man ด้วยอ่ะ ไอ้เหี้ยกูแต่เจอส่วนขาได้ไอ้สัส เหี้ยกูเหลือชีวิตสุดท้ายละ
มันอยู่ห้องน้ำใช่ปะ
อยู่ห้องไหนไม่รู้อะเอ้าเพื่อนสวัสดี ไอ้ภูมิไอ้ภูมิเกิดอะไรขึ้นไอ้เหี้ย
แม่งเปิดเสียงเป็นเรื่องแมนใส่กู
ไม่มึงมันไม่มึงจะแย่ก็แย่ไม่มึงจะดีมันก็ดีเกินไอ้เหี้ย โอ้โหกูเกือบเข้าไปตายแล้วเมื่อกี้ไอ้เหี้ย ไอ้กุลไอ้กุลกูกูกูวิ่งเข้าห้องหนึ่งไปอ่ะแล้วแองกีรัสแม่งกระเด็นเข้าอยู่พอดีไอ้เหี้ยกูตกใจหมดกูเกือบตายแล้วเมื่อกี้ ออก
ไม่เหมือน
ออกไอ้เหี้ย
ไอ้บูแม่งเอฟเอก็ที่หน้าก็มองไม่เห็นเนาะ
ออกไอ้สัตว์
ออกแล้วเรียน
บอกว่ากูทำปิดกากมึงก็ไม่เชื่อแล้ว ไอสัตว์
โคกูกูชอบโค้ชวิวไอ้เหี้ยมันแต่งตัวละครได้ได้ ได้โคตรสวยเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยจนแม่งได้ฉายา
โค้ชนายเหรอวะ
แม่งแต่งตัวละครได้โคตรสวยเลยจนแม่งได้ฉายาว่าอนิเมะโซไอ้เหี้ย
โค้ชนายแต่งตัวละครเหรอโอ้โค้ชนายเลยเนาะ
โค้ชวิวไอ้เหี้ยโค้ชนาย <laughs> โค้ชโค้ชนาย
ไอ้ก็โค้ชนาย
โค้ชวิวกูบอกว่าโค้ชวิว
ทำไม เดี๋ยวทำไมคนนึกคนนึกถึงโค้ชแม่งกูนึกหน้าโค้ชนายขึ้นมาเลยแม่ กูเจอมีมาแล้วแม่งอันนี้แม่งกูจำอันนี้เลยจน จนอันนี้เลยอะไรวะผมพูดไม่ออก
จนบรรลุนิติภาวะอมแสง
มีมาเลย <laughs> ที่เขาเล่นกัน เออ
ยีอ๋อยีราฟสีอะไรคะสีเขียว
อ๋อ ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็คือ มียูทูบเบอร์คนหนึ่งอ่ะไปสุ่มตัวละครในเกมฟุตบอลใช่ไหมแล้วมันหน้าเหมือนโค้ชนายแล้วแล้วแล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่าโค้ชนายโอเคโค้ชนาย
โคตรนาย โคตรนายเขาเขาไอไอในเกมเกมฟุตบอลใช่ไหม ใช่ไหม เกมฟุตบอลใช่ไหม
เออ
ไอ้เหี้ยมัน
อืม
ฟีฟ่าภาคไหนวะ
ปีภาคต่อยมวย
<laughs> ฟี
ฟุตบอลเนี่ย
ฟีฟ่าภาคผู้เล่นคนนี้เขา
เออใช่เดียวกัน
ผู้เล่นคนนี้เขาไม่เตะนะครับแต่เขาต่อย
เฮียเก็บอะไรวะ อัลฟาเป็ดช็อตเตอร์ซับไวเวล เอฟ พี เอส แล้วรูปหน้าปกเป็นอมดินดินนินดุน
What the fuck?
เบนรถหน้าปกเป็นเบนรถเนี่ยแล้วเมื่อกี้มือถืออ่ะ
<laughs> What the fuck?
ปิดเชอเลย
What the fuck? มัน
เดี๋ยวกูให้ดูมึงดูนะในในในคลิปเดียว มึงน่าจะต้องไปเปิดอันนี้แล้วไปเปิด Messenger อีกอ่ะ
ไม่เลย
ยากอ่ะ
เปิดประตูของพ่อมึง What the fuck ก็ซีล่าเปิดประตูนี้ได้ด้วยเหรอ
เปิดได้หมดมันเปิดได้หมด
ฮะประตูเหล็กนี่
ใช่ ฮะไม่ใช่ประตูเหล็กมันเปิดไม่ได้ห้องห้อง security อ่ะ
อยู่ดีมันเปิดเองคืออะไรเพื่อนหรือว่าเพื่อนไม่เปิดวะ
ว่าเพื่อนเปิดมากกว่าไม่มันจะมีปุ่มโทรศัพท์อะ ที่มันเป็นปุ่มเปิดใช่ไหมก็คือมันแยกกับปุ่ม E
อืม
แล้วถ้ากดอะมันจะเปิดประตูที่ใกล้ที่สุดเว้ย
อ๋อ อ๋อ
ดีโวเคนรวมกับบีเทพมรณะแต่มันจะมีอีกหลายแนวเลย
อ๋อมันเป็นเกมแนว แนวแนวโซอนิเมะเหรอแนวโซอนิเมะเหรอ
เดี๋ยว ฮะ
มันเป็นโซอนิเมะเหรอไอ้เหี้ย แล้วเมื่อกี้กูตกใจแองกิรัสไอ้เหี้ยกูเปิดไฟปั๊บไปไม่น่าแองกิรัสสองหน้ากูอยู่ไอ้เหี้ย
มันใช่เลยอะแนวนี้เลยอะแนวโซเลยอะ แม่งกูได้กลิ่นอายชัดเจนเลยอะ อยู่ในดิสหมดเลยอะไร แม่งแล้วมีคู่มือ Control K J Control K Q Z X C T T P R R
กูฟีอากูฟีอากูฟี
อ่า
เหี้ยอะไรวะสมองกูคิดเหี้ยอะไรอยู่วะเมื่อกี้ ในสมองกูคิดเหี้ยอะไรอยู่วะเมื่อกี้ คือกูโดนแองกิรัสไล่แล้วกูพูดพูดว่ากูฟีอา
กู กูได้มี เอาตัดตัดต่อช็อตสำคัญเลยนะ กูพีอาร์กูพีอาร์ไว้ต้นคลิปเลย
ได้ลูก แล้ว
ไอ้หัวกูคิดเหี้ยอะไรกูว่ากูโดนแองกิรัสไล่กูแล้วกูพูดว่ากูฟีอา โคตรเครียดเลยตอนนี้
มึงไอ้เหี้ย
กูกูได้ชิ้นส่วนส่วนสุดท้ายมาแล้วไอ้เหี้ยแป๊บนึงกูขอวางสายก่อนกูขอวางสายก่อนนะกูขอจริงจัง เส้นเลือดกูปูดไอ้เหี้ยเส้นเลือดกูปูด ไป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  เอ้าไอ้เหี้ยเพื่อนออก เหี้ยมันเพื่อนออก พลังงานอย่าเพิ่งหมดตอนนี้ สี่สิบ อุ้ยเชี่ยอู้เกือบเลยเกือบเลย โอ้ยเหี้ยเอ้ย ไอ้กุนกูเกือบผ่านแล้วโอ้ย โอ้ย ไอ้กุน เหี้ยไม่หกโมงพอดีกูเอาชิ้นส่วนสุดท้ายไปใส่เหี้ยแองกิลัสมันเฝ้าอยู่หน้าประตูพ่อมึงตายควายเอ้ยเหี้ย พ่อมึงอ่ะไอ้สัส เหี้ย เฮ้ยค่อยพรุ่งนี้ดีกว่าไอ้สัส เหี้ย ใครจะไปรู้แองกิลัสมันเฝ้าวะไอ้เหี้ยแล้ว แล้วพอ แล้วพอเอาชิ้นส่วนสุดท้ายไปใส่แม่งไม่มีไฟเหลือไอ้สัสไฟแม่งถูกปรับหมดเลยไอ้เหี้ย ไอ้กุลอยู่ไหม ไอ้เหี้ยแม่งไม่อยู่